ลงมาเทียบประทับประจำกาย สู่นาสุวรรณพระพาที่ประทับ ขออำนาจบารมีพระเสื่อมเมืองพระสมเมืองพระรักเมืองพระหอกองเจตวุฒิการเทียสี จงมาประสิทธิผลประสิทธิพรอีกทั้งเจ้าของที่เจ้าของทางเจ้าของไม้เจ้าของเก้าเจ้าของน้ำเจ้าของเด้อ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาขออำนาจพิบาลโดยสมณฑราชพิธีว่าพระพุทธังเทวนังพระธรรมังเทวนังพระสังฆังเทวนัง สิทธิชัยยะเทพพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ ก็เสด็จมาประสิทธิผลประสิทธิพรเป็นมหามงคลบารมีชัย ในครั้งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ บัดนั้น บรมครูปิภาพระครู